สถานีได้หยุดแพร่ภาพชั่วคราวจากคำสั่งของรัฐบาล รายการปกติทุกรายการจะหยุดฉายเป็นเวลา สิบสอง ชั่วโมง ขอย้ำ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่ไม่ใช่การทดสอบ นี่ไม่ใช่การทดสอบ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับรายการพิเศษเนื่องในคืนล้างบาปประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งในคืนนี้อาชญากรรมทุกประเภทและการฆาตกรรมจะถูกกฎหมาย ซึ่งจะมีหลายคนอาจเริ่มกวาดล้างในวันนี้สำหรับผู้ที่ไม่ต้องการเข้าร่วมคืนล้างบาป โปรดอยู่ในบ้าน ตรวจเช็คประตูหน้าต่างว่าปิดเรียบร้อยแล้วหรือไม่ อยู่ในบ้านของท่านด้วยความเงียบ อย่าส่งเสียง และรอฟังประกาศจากรัฐบาลตลอด ขณะนี้เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกาได้เวลาเริ่มคืนล้างบาปแล้วค่ะ เราจะมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ หลังการกวาดล้างจบลง ขอให้ทุกท่านโชคดีราตรีสวัสดิ์
ประกาศเตือนครั้งสุดท้าย ประกาศสภาวะฉุกเฉินร้ายแรงทั่วราชอาณาจักร เริ่มต้นการกวาดล้างในคืนล้างบาปประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง ซึ่งอาศัยตามพระราชกำหนดคืนล้างบาป อาชญากรรมทุกประเภทรวมถึงการฆาตกรรมจะถูกกฎหมายเมื่อสัญญาณดังขึ้น อาวุธเล็กและอาวุธเบาจะได้รับการอนุญาตให้ใช้ได้ตามพระราชกำหนดคืนล้างบาป ห้ามใช้อาวุธชนิดอื่นที่มีความรุนแรงกว่านี้เป็นอันขาด ส่วนบุคคลที่ได้รับการงดเว้นตามพระราชกำหนดคืนล้างบาปจะมีกองกำลังคอยดูแลและคุ้มกัน โดยห้ามผู้ใดทำร้ายบุคคลที่ถูกงดเว้นตามพระราชกำหนดคืนล้างบาปเป็นอันขาด หากใครละเมิดข้อตกลงตามพระราชกำหนดคืนล้างบาปจะถูกดำเนินคดีในวันต่อมาตำรวจนักผจญเพลิงและหน่วยแพทย์ฉุกเฉินจะงดให้บริการจนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ เมื่อการกวาดล้างจบลง ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือทรงคุ้มครองท่านให้ผ่านพ้นคืนนี้ไปได้อย่างสวัสดิภาพ หรือผ่านวาระสุดท้ายของท่านไปอย่างสงบในคืนนี้